ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
Leenarr
วันนี้เราจะไปที่ไหนคะลีเซีย
ไม่รู้ค่ะ
ไปสถานตากอากาศบางปูนะคะ มีสัตว์ชนิดใดอยู่ที่นั่นคะ
นดค่ะ
มีนกเยอะมากเลยลีเซียจะได้ไปดูแล้วก็ให้อาหารนกถูกต้องไหมคะ
ตอนค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
งั้นไปดูกันเลย
ย่า
มาค่ะ ใครมาอย่าลืมเตรียมหมวกมาด้วยนะคะ เพราะว่านกอาจจะอื้อใส่เราได้นะ นี่หมวกเจต้าคิ้วมากอะ Hello Kitty ลิเซีย นี่คืออะไรคะลิเซีย
นี่คือปลาวาฬ
เขาทำครีเอทีฟมากอะอากาศดีไหมคะลิเซีย
อากาศดีมาก
อากาศดีมากเลยค่ะ หนูบอกว่าอะไรนะ
อากาศดีมากค่ะ
ตอนแรกคิดว่าทำไมนะ คิดว่าแดดร้อนใช่ไหม
ใช่ว่าไม่เห็นมันร้อน
ลมดีมาก ต้นไม้เขียวด้วยเนาะเชียเนาะ
ไหนรถคะ
เดี๋ยวไปดูนกแล้วค่ะ จะดูว่าวันนี้มีนกหรือเปล่าไปลุ้นกันเลยค่ะ ฮัลโหลค่ะคุณเจอนกไหมคะสรุป
ไม่เจอ
เสียใจไหมคะ
ได้
เสียใจหรอ เดี๋ยวข้างหน้ามาใหม่นะ เราอาจจะมาผิดช่วงนะคะคุณ เสียนี่มีเรื่องเล่าบอกเพื่อนเลยนะว่าครั้งแรกหนูมาเนี่ยหนูไม่เจอนกสักตัวเลย ใช่ไหม
เออ ใช่
เริ่มมีเรื่องเล่าบอกเพื่อนๆเลยนะเนี่ย แบบ experience เราไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหม ไม่ต้องเช่าเนี่ยดูสิอากาศเย็นดีมาก
อันนี้มันเป็นน้ำอะไรน้ำทะเลเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้คือน้ำทะเลค่ะ
안녕하세요 ก็ฝากติดตาม IG ผมด้วยนะ chawonxca ครับ
โอเค เดี๋ยวขึ้นให้ เสีย อยากดูนกไม่ใช่หรอ มีอยู่ตัวนึงอะแล้วไปถ่ายเราวิ่งไปหามันเร็วนั่นอะเสียนั่นไง นี่ไงเสียอยากดูนกไม่ใช่หรอ นี่ไง ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยลิเซีย
เป็นไรวะเนี่ย
เสียหันมาเร็ว โอ้อย่าไปจับของเขาเดี๋ยวเสีย
เจ๊อย่าไปจับเจ๊อย่าไปจับ
นี่นกตัวใหญ่มากใหญ่กว่าเสียเลยนะ
นั่น
ขอ
ก็ไม่รู้
นึกว่าเป็นงูเขียวแต่มันไม่ใช่
มันก็ต้นกงกามนั่นแหละค่ะ
มันคือต้นอะไรมันยาวๆลงมา
นั่นแหละต้นกงกามนั้นฝักกัน
หรอคะ มันเป็นต้นกลางๆเหรอคะยาย ยายเซฮัลโหลหน่อยค่ะ
มันหลายพัน
<laughs>
<laughs> มันหลายพัน
เมื่อกี้จะให้การบ้านลีเซียตอนลงไป ถึงแม้มันไม่มีนก แต่ว่าเรารู้ว่าที่นี่เราจะเจอนกอะไรบ้างคะ
นมพีราดเกิน นัด
นาน
นานวล
ค่ะ เก่งมาก โอเค สรุปคือเราไปถามพี่เขามาแล้วพี่เขาบอกว่าเรามาผิดฤดูกาลเย้ลีเซียก็เลยไม่เจอนกเลยนะคะ มีอยู่ตัวหนึ่งตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย insert รูปแปะปิ้ง <laughs> ก็คือธรรมดาถ้าใครอยากมาอย่าลืมนะคะ มาเดือน 10 นกจะเริ่มกลับมาแล้วเพราะช่วงนี้เขาย้ายถิ่นฐานอยู่ แล้วเดือน 12 จะเป็นช่วงที่นกมากที่สุด ใช้คลิปเราเป็นบทเรียนรู้อย่ามาพลาด แต่ก็มาเที่ยวได้นะคะ เดือนอื่นๆ เพราะว่าอากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก แล้วก็ลมดีใช่ไหมคะลิเซีย
ใช่ค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ครั้งหน้าเอาใหม่เดี๋ยวเราจะทำคลิปใหม่แก้ตัว ต้องพาหนูมาดูนกให้ได้ โอเคไหม
โอเคแต่หนูก็จะเอาว่าวมาด้วย
เอาว่าวมาด้วยใช่ไหมคะ
มาเล่น
เอาว่าวมาเล่น โอเค รอเดือน 12 เราจะต้องแก้ตัวใหม่ค่ะ
บ๊ายบาย
อ่ะ เริ่มแล้วไงสีแดงๆ เริ่มถ่ายแล้ว
อันตอนนี้เราอยู่ใช่ไหมเราไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าเราจะไป ที่
คุณต้องถือกล้องให้เห็นหน้าคุณด้วย
กิ นข้าวแล้วมั้งไม่รู้อะค่ะว่าเราเอาไปไหน
เสียถือกล้องไม่ดูกล้องเลย
เราจะไปที่สถานที่หนึ่งอันค่ะ
อะไรคะ
เอาหน้ามันเป็นจุด
ฝึก
ใหญ่ๆอะค่ะ ไม่รู้เลยค่ะว่ามันคืออะไรแต่ไปดูนะกันนะคะว่า มันคืออะไรบ๊ายบาย